สวัสดีครับ
คือว่าผมมาจากกลุ่มสันป่าตอง ของกิ๋นลำนะครับ วันนี้เราจะมาแอวกาดก้อมกองเตียวนะครับ บ้านตุ้งเซียว ซึ่งมีหลังหลังวัดตุ้งเซียวนะครับ ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราก็มีแขกพิเศษของเรามานะครับก็คือหมอน้องครับ เปิ้นอยู่ เปิ้นอยู่บ้านตุ้งเซียวนี่เองครับเพราะว่าเปิ้นอยากรู้กุสิ่งกุอย่างครับ ผมจะเป็นต้องอู้อย่างนะครับ คือคือแกอู้คนเดียวครับ
ครับก็เดี๋ยวเรามาแอลดูนะครับ ในกาดก้อมเรามีหลากหลาย ซึ่งเราเน้นในเรื่องของอาหารของกินบ้านเฮานะครับเชิญเลยนะครับ
อ๋อครับ
มาค่ะ
นี่ร้านยายโถนะครับ ร้านยายโถเนี่ยจะเน้นในเรื่องของครัวปูจาวัดนะครับไปดอกนะครับ
จะว่า
สวยดอกต่างๆ เปิ้นเจ้าไปปูจาไปไหว้พระได้นะครับอ่าแล้วก็มาร้านพี่ตูนะครับ อันนี้ก็สาวสวยนะครับ เจ้าเจ้าแม่ขนมครกนะครับ
ขนมครก
เป็นตีนเป็นมือ
ขนมโคกเมือง
มีไส้อย่างว่าน่ะ
มันมีไส้อะค่ะขนมครก
ขนมโคกเมือง
อันนี้
เมือง
ขนมโคกเมือง
อืม
ครับ นี่จะเป็นเขา
อ๋อหมูมาก่อนเลยนะว่าขนมโคกเมืองจะมามีไส้
อันละสิบบาท
ขนมครกบ้านเฮาแต่จะมามีไส้แต่ที่มีไส้นั่นนะ
อ๋อ
ก็จะเป็นหมูพักหมูอ่าเป็นข้าวโพดอย่างพวกนั้นนะครับ คือเอามาประยุกต์เพิ่ม
อ๋อ
อันนั้นเป็นประยุกต์มา
เติม
อ๋อ นั่นไปยุ่งมาจาก
ครับแต่ถ้าเกิด
แม่นขนมครก
โอ้
ว่านี้แต่แต่มา
เมืองนี้มันจะแบบใส่น้ำตาล
กินปลเท้าแก้หัวเดียวนี่บอกว่าว่าว่ามันมีไส้ขนมครก
จะมีก้านน้ำตาล อันนี้ต้องซื้อจิมนะครับควักนี้นะครับ
สิบบาท
สิบบาทต่ออันนะครับ
ครับ
มาแปลงเลยนะครับ
สิบบาทไปได้นะครับ กี่กู้นะ
ห้ากู้
ห้าคู่
ห้ากู้อ๋อครับ
นะครับ อ่ะอันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวกาดกอมของผู้ช่วยเบิ้มครับนี่
ก็เดี๋ยวก็มาอุดหนุน
เสีย
ตัวนี้
อืม
ของผู้ช่วยเบิ้มนะครับ เปิ้ลขึ้นชื่อลือชา ซึ่งมีอยู่เจ้าเดียวตะอันนะครับ
โอ้มีเจ้าเจ้าไหนแล้วมันก็
แม่นะแบบนี้
มันก็เลย
ร้านที่สุดในกาด
ก็เลยร้านร้านที่สุดในแก
ลำที่สุดในกาดนะครับ
ก็มีเจ้าเดียว
ครับ แต่ว่าเปิ้ลก็
ร้านแต่ดอก
ลำแต่ต้องชิมดูนะครับราคากระบอกแปลงมีราคาซาวสองห้าบาท
ต้องกินดู
แล้วก็ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นตัวไหมครับ
ภาชนะมาเองลดห้าบาท
ถ้าเอาภาชนะมาเองลดห้าบาท
เอาหม้อปิ่นโตมา
อ๋อ ถ้าเอารถตลาดลูกบ้านมาได้ก่อน
ได้หมด
อ๋อ
มันลดห้าบาท
เพราะที่นี่เปิ้นบ่มีถุงเปิ้นใช้
ครับ เขามามีถุงฮื้อนะครับถ้าจะมันก็จะมีถ้วยกินที่นี่นะครับ
อ๋อเพราะอันนี้เป็นใจถุงเนาะ
แล้วก็มีถ้วยกระดาษ
ถ้วยกระดาษอืม
อืมก็กระดาษแบบนี้นะครับแล้วเข้าน้ำก็คือว่าเอากินได้แต่ว่าแล้วแล้วไข่ล้างอ่ะ
ครับได้กินที่นี่เลย อ๋อผู้ช่วยเพิ่นเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านเพิ่นจัดการเองครับ
อ๋อคือล้างเองนะอ๋อ ดีก็มากินร้านเนี้ย
ครับผม
บอกแล้ว
ครับอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูหมอ
เตี๋ยวหมูโบราณ
ครับผม
ครับ
อันนี้ของคุณพี่นะครับ พี่กบครับขนมเส้นครับ
โอ้ค่ะ
มีขนมเส้นแหนมเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
กินน้ำเงี้ยวอย่างเดียวแล้วครับ
อร่อย เจ้า มีน้ำ มีน้ำพริกมันตวย ถ้าบ่อยากมากินนี่ก็เอาไปทำที่บ้าน
ปี้กบ
อ๋อ
แอปละห้าสิบ
กวนน้ำมะกำ
แอปละห้าสิบบาทต่อได้นะครับเป็น
แอปละห้าสิบบาท
น้ำพริกของอ่าน้ำพริกน้ำเงี้ยวเลย
ใช่ น้ำพริก
น้ำเงี้ยว
นะครับ
น้ำเงี้ยวนี่เลยค่ะทำกินเองได้ที่บ้าน
เลยอ๋อครับ เอาเลือดใส่ว่าเอาเลือดใส่ด้านนะเนาะ
เอาเลือดเอาชิ้นหมูใส่ได้เลย
อ๋อ นี่คั่วอย่างเดียวคั่วใส่อย่างเดียว
คั่วอย่างเดียว จบเลย จบเลย
โทษอะไรครับไข่นะครับ
ซาวบาทเจ้า
โทษซาบัตนะครับ
แอบละสิบบาท
มีเครื่องเคียงพร้อมนะคะ
เครื่อง
ครับ
สำหรับคนชอบเผ็ดเนาะก็จะมีพริก มีกระเทียม มีผักดอง ผักชี ผักสด
นี่น้องเบนซ์นะครับเบนซ์ของทอดครับผมสวัสดีครับ ของทอดมีหลากหลายนะครับ แล้วแต่ว่าชอบเปิงใจมีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึกทอดนะครับ มีเฟรนช์ฟรายมีหนังไก่ทอดตัวครับ
หมึกทอดอืม
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างนะครับบะแปงมีถุงละเท่าไหร่ก็ครับ
ซาวบาทค่ะ
ซาบาท
ถุงละสาบาทนะ
ห้าบาท
เฟรนช์ฟรายสิบบาท
ครับ
หมูทอด หมึกทอดยายๆกะ
เจ้า
หมึกทอดยายา
อ๋อ อุ้ยอะ
อร่อยที่สุดในโลก
ลำที่สุดในกระกอม
ลำที่สุดเลยค่ะไม่มีใครเทียบเราได้แล้วค่ะ
ลำที่สุดในกระกอม เพราะว่าเขาจะมีคือเขาจะเน้นให้มีแค่เอ่อบัเกินสองเจ้านะครับ
อย่างเดียว
ในแต่ละอย่างชนิดที่ขาย
อ๋อ
เพราะถ้ามันมันก็จะรู้กันเนาะนะครับแล้วเจ้าของร้านก็จะต้องรักษาคุณภาพของอาหารของเก่าให้ดีครับ
อ๋อ จะเป็นจะเป็นจะเป็นร้านที่ลำที่สุดในในการนี้เนาะ
ใช่ถูกต้อง
ลำขนาดเลยค่ะ
ต้องซื้อจิมดูครับ
ครับ ครับผมครับ
อันนี้ของนาแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวข้าวต้มลูกโยนนะครับ
ข้าวต้มลูกโยน
ครับใช้ไอใบเตยในการห่อ
อ๋อ
ต้มกล้วยข้าวต้มถั่ว
ข้าวต้มกล้วยนะครับ จะมีกล้วยกระถั่วต่างใน อ่า ตรงนี้นะครับ เวลาแก้วออกมาจะเป็นแบบนี้ จะหอมใบเตยโตยครับ
ใบเตยมันก็เลยเป็นสีขาวอะ
อันนี้ก็มีสินค้าตามฤดูกาล ช่วงนี้มะม่วงมันมีแล้วนะครับก็จะเป็น
ใบเตยห่อไปแล้วเพราะไปได้บีบเอาน้ำมาแล้วลูกแม่เอาใบเตยใบสดๆให้กลับมาห่อข้าวอะ
มะม่วงแฮมเปญ
อ๋อครับครับมีข้าวแตนด้วย
ครับผม
แล้วก็ตามฤดูกาลกล้วย ต้องรอฤดูกาลมันจะสุกนะครับ คือต้องค่อยได้เวลาครับ
อันนี้ก็ของป้าทอนนะครับ จะเป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองครับ ก็แล้วแต่คนชอบ โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีนะครับ นี่ก็จะเป็นมาเลือกสรรได้ราคาก็บ่แพงเท่าใดครับ
ขนมเทียน
อันนี้ ขนมเทียนแก้วนะครับ นี่ของนายอีทครับ รู้สึกว่าจะหมดแล้วเหลือที่ยากครับเอามาจ้าไปเอามาจ้าไป ทุกทีนี่ไม่ก็อยากกล่องเต็มนี่เลยนะครับ ก็ราคากระบอกแปลงนะครับ
อ๋อ
กระทงละ
ขอบคุณนะกี่บาท
สาวบาท
เก้าบาทอ๋อ
ครับ ครับ
อันนี้ใส่เหรอครับใส่ถั่วใส่ถั่วลำผมมากครับ
เจ้าแล้วก็มันเป็นแป้งเท้า
ครับผม ใช้แป้งเท้าเย็นม่อมแล้วมันจะใสนะครับ ที่ว่าเป็นเทียนแก้วก็คือว่ามันจะใส
มันจะเป็นแป้งใสเจ้า
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราเรากินแบบเที่ยงเราจะใส่ตู้เย็นแล้วเอาออกมากินเลยแต่ว่ามันนวล
อ๋อ
ซึ่งมันจะต่างต่างจากแป้งข้อนึง ถ้าแป้งข้อนึงอะ เวลาถ้าเราเก็บไว้นอกกินบะเซียง เก็บไว้แล้วไปแช่ตู้เย็นมันจะแข็งแต่อันนี้จะ
เก็บไว้มันจะแข็ง แต่อันนี้จะนุ่ม
มามีมามีแข็งเลยจะนวล
ก็คือใช้แบบลักษณะคนแต่ก่อนเขาแยกกันไหมครับ ก็คือ
นี่คนแตะกอนนี่บอก
บะ
ตามต้นตำรับ
หูเนอะแต่ส่วนมากคนแตะกอนก็
อ๋อมาใจ
ไม่ใช่
ใจแป้งข้าวเหนียว
ใช่เพื่อจะใจเขา
อันนี้คือประยุกต์
แม่น เพราะว่าใจแป้งเท้า
ประยุกต์ทำให้ดีขึ้น
เจ้าคือมันใส
ขึ้นมาใส่ก็คือก็เลยเป็นเทียนแก้วเนาะ
เจ้า
ครับผมเพราะใจแป้งเท้าเย็นม่อมนะครับ
ดีละที่แปลมาโอ้บ่ได้ยังเลยเหรอ
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับ ได้ยุคต่ำเปิ้ลหน้า
อ่านี่น้ำสมุนไพรนะครับ ของแม่บานเจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย
นี่
ที่นี่นะครับ ก็จะมีน้ำมะพร้าวครับ แล้วก็มีน้ำอัญชันน้ำกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบเป้าหมดละวันเนี้ย
ครับ นี่จะหมดแล้วเหลือแต่อีนะครับ วันนี้เอามาขวายไปหน่อย
นี่ตันได้กินเนี่ยเมื่อกี้
กินอยู่
เมื่อกี้ตันได้กินนะนี่
อันนี้ของคุณพี่เงินนะครับ
อันนี้อันนี้ผักแค
นี่ผักพื้นบ้านผักเค
ผักแคสมุนไพร
นะครับนี่เปิ้นใส่ให้เรียบร้อยอ่า
อ๋อ
เตรียม present
โอ้นี่ผักแคผักละเออ
อ่า
ก็คือทำเป็นแกงแคสำเร็จรูป
ถ้าเกิดว่าเนี่ย พี่เงิน
ไม่ใช่อะ
ไอจานตะใดนี่
กะละสิ
จานละสิบบาทนะครับก็ว่าแปลงเลยนะครับกับหม้อได้สักหม้อหนึ่งได้อยู่นะ
บับแป้ง
อืม
ครับถ้วยหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเยอะเราก็หลายจานหน่อยนะครับ
มันเป็นพักกึ่งสำเร็จรูปครับเหมือนมาแม่นะคือว่าเอาไปปรุงแล้วไปแกงแคแล้วมันจะกลายเป็นสำเร็จรูป ก็เลยเป็นแกงแคกึ่งสำเร็จรูป
แค่สักตาแค
นี่ผักอย่างเจ้า
อันนี้ผักเสี้ยวใส่ปลา
อันนี้ยายติ๊บนะ
เปรี้ยว
แห้ง
ผักแซว
ครับ อันนี้ยายติ๊บไอ้ถั่วเน่านึ่งครับถั่วเน่ามีถั่วเน่าแคบกับถั่วเน่านึ่งนะครับ
ลูกค้ามาแบบอ่า
แล้วนะแกบกันแล้วนึง
เดี๋ยวอู้กันเลยลูกค้าเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้ถั่วเน่าทรงเครื่องนะครับ เปิดดูได้เนาะเดี๋ยวติ๊บเนาะ
ดมหน่อย.
อันประวานอันวันถูกกันนั้นน่ะมาเอาจีม อันที่แรกมันจะเอาสิบบาทไอ้น้องน่ะ
หอย อืม
ก็เด็ดจีมมาไอ้น้องจงจีมเอาเถอะเอาสามสิบบาท
อืม อ่า
จีนแล้วเอาสามสิบบาท
มันต้องเอาข้าวนึ่งเนื้อครับ
เออข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งแม่น่ะ
อ่าแม่นข้อหนึ่งฮอนฮอนกินยำตอนนี้พอดีนะครับ
ข้าวหนึ่ง อันเนี้ยที่อบเชยของเพลงอะเนาะ
แม่น
อบเชยกับคนดูกำเนาะ
แม่นคนอบเชยเป็นคนดงดงกำนะครับ แล้วก็ยังมีผักนะครับ มีบักน้อย มีบักแขวงครับ
หมกแหวงพริก
นะครับ
มาน้อยก็พอฉันพิษหมดนะว่ามีการใช้ฉีดยาอย่าง
นี่เป็นผักปลอด เน้นผักพื้นบ้านในบ้านเฮานะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็มีอยู่ผักนั่นเองนะครับ กับขนมกล้วย ขนมถ้วยของน้องมิ้น วันนี้มีมันม่วงตัวนะครับอ่า
ตัวลำแล้ว
นี่ก็ควักละเท่าไหร่ครับ
สิบบาทเจ้า
ควักละสิบบาทนะครับ
โลละสิบบาทอืม
ขนมถ้วยครับ
งาม ลำ
ครับ แล้วนี่ก็
สิบบาทสิบบาทเหมือนกัน
สิบบาทเหมือนกันนะครับมีพับครับ
มีตัวนั้นเหรอ
เจ้าอันเนี้ยเจ้า
นี่มีผัดนี่ครับ
มีครับ
มีพัดถ้ามีพัดอันเนี้ยเจ้า
อืม
หอมนะครับน่ากินครับนี่ปิ้งแล้วนะครับข้าวจีครับผมข้าวจีกับไข่ปลา
ฝนตกเจ้าฝนตกเจ้าที่ไข่ปาล์ม
ข้าวจี
นี่
ไข่ปั๊ม
อ่าอันนี้ข้าวจีมันม่วงนะครับ
เจ้า
คุณกิฟต์อ่า
อ๋อ
ข้าวจีมันม่วงนะครับอันละเท่าไหร่ครับ
อันห้าบาทเจ้า
อันละห้าบาท
เจ้าอัน
ห้าบาท
นะครับ
ห้าบาท
ใส่
ไข่
เจ้า
เหียว
ปาล์ม
ขออนุญาตอุเขินเนอร์
ใส่เหียว
ครับผม ไข่ปาล์มเนาะครับเท่าไหร่ครับ
เจ้าไข่ปาล์มก็ห้าเหมือนกันเจ้าข้อห้าบาทเหมือนกันเลยห้าหมด
ห้าเหมือนกันนะครับ
นั่นนี่เหรออันนี้ประมาณอย่างปรุงอะหรือเป็นไร
ครับ
อันนี้เครื่องปรุงมันละ
อ๋อครับครับ
เครื่องปรุงที่เอาใส่นะครับ
ครับเครื่องปรุงอันนี้ค่ะผมขอว่าเป็น
มันก็จะเป็นแบบนี้อ่า
อันถ้าเขียวๆก็มีพริกกับหยอดฟักทอง
อ๋อ
ถ้าเป็นอันนั่นเป็นของละอ่อนเนาะก็ปรุงเหมือนคล้ายๆไข่เจียวเฮานะเจ้า
นั่นนี่น้ำเนี่ย
อันนี้น้ำน้ำไข่นะ
น้ำไข่
ไข่
ไข่ไว้จุ๊บจุ๊บข้าวจี่
ไข่ปรุงแล้วไว้จุบข้าวจี่นะครับมันก็จะได้
เจ้า
อ๋อ
เพิ่มถ้าแค่ข้าวจี่อย่างเดียวมันก็จะ
อ่ามันบางคนก็ชอบรสชาติเจ้าแต่ถ้าคนกินข้าวจี่ก็ต่างเจ้าเอาไปได้เนอะ
มันก็บ่ค่อยลำ แล้วก็มีแกงนอส้มนะครับหน่อส้ม
แกนอต้ม
พื้นเมืองแซ่สูงคือแซ่หยอดบะขามอ่อน
แซ่สูง
เออครับนั่นเนี่ย
เนาะ
นั่นน่ะ
ประกอบฉาก
ค่ะความสวยงามไว้สำหรับลูกค้า
อันนั้นประกอบฉาก
ลูกค้าชอบมาถ่ายรูป
อืม
อ๋อครับ
คนที่เจ้าของมันชอบตัว ก็เลยเก็บมา
โอ้ยัง ครับหน้าร้านอันนี้ของเอ่อผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับ อันนี้ handmade handmade
คนบ้านผมวันนี้
นะครับ นี่ handmade นะครับอ่านี่อย่างอะที่พวงกุญแจนะครับ ใส่กุญแจนะครับนี่ของผู้ช่วยออครับ ราคากับแบบแปลงเท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่ก็
อันนี้เซาห้าบาทเจ้า
สองห้าบาทอันนี้เย็บมือต่างหากนะครับ
ห้าบาท
ของของร้านพี่อ้อมบ่เคยเกินห้าร้อยเจ้าบาท
ครับผม
สามสิบสามสิบห้าประมาณนี้เจ้า
ต่อนะครับ อันนี้ของนักพินนะครับ นี่เป็นเป็นนักพินผักเผาที่เอาไปเตรียมที่จะไปทำกับข้าวได้เลยนะครับ
อะอย่างก็
เจ้า อันนี้น้ำพริกข่าเจ้า
อันนี้ครับ
น้ำพริกข่า
อันนี้ค่ะ
เจ้าน้ำพริกข่า
นี่ มะเขือเผา
เจ้า
นะครับมะเขือเผาน้ำพริกปู
น้ำปู
น้ำพริกน้ำปูเจ้า
อืม
อันนี้เหรอ
ไส้อั่ว
น้ำห่อต้นหน่อต้มเจ้า
หน่อ
หน่อต้ม
เจ้า
ไส้อั่ว
ไส้อั่วปลาทูเค็มทรง
คุณพี่
ที่มันถามไปคิดว่าผลิตเองเนาะแปลงคนเดียวเนาะนี่เนาะ
เครื่อง เจ้าแบ่งคนเดียวเจ้า
โอ้ร้านช่างเติมเก็บตัวละ
แปลงคนเดียวบ้าน บ้านตุกเซลเนาะ
เจ้าบ้านทุกเซล
เนี่ยถ้าขายชุดอย่างไรครับเท่าไหรราคาอย่างไรครับ
อันอันนี้สูตรสิบบาท อันนี้สามสิบเจ้า
สิบบาท
แล้วอันนี้สูตรสาบาทเจ้า
ซาบานนี่แถม
เจ้าแถมหน่อเจ้า
แถมนอเนาะซาบานนอ
เจ้า เจ้า อันนี้กล่องสาบาท
อันนี้เหรอ
สาบาทเจ้า
นี่ก็กล่อง นี่ก็กล่องซาวบาทนะ
ซาบาท
เจ้า
ครับ มีบะเขือพร้อมนี่ก็ไปตำได้เลยตำบะเขือนะครับพริกบ้านไปกับต้มไข่
มะเขือ เจ้า เจ้า
ใส่กับแบบหน่อยได้
ข้าวนึ่งนะเจ้า
ครับ
อ๋อขายข้าวนึ่งตัวเอง
เจ้าข้าวนึ่งตัวเจ้า
กำห้าบาทสิบบาทเนาะครับ
สิบบาทเจ้า
ขายกำสิบบาทเนาะ
ถุงละสิบเจ้า
และที่อย่างอะครับ
อันนี้ปลาทูเค็มทรงเครื่อง
ปลาทูเกมทรงเครื่องนะครับ
กินส้มปิ้นหมดแต่ละ
อืมครับอะอันนี้ขนมหวานน้องเนนนะครับนี่ขนมหวาน
รู้จักไหม่เอ่ยอะไรเอ่ย
อันนี้ข้าวแช่
ข้าวหมาก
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 เนี่ยผมรู้จัก
ข้าวหมาก
อ๋อ
ตะกี้อะ
มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
อืมอ่ามีลายอันนี้ใจข้าวกำเนาะครับ
เจ้านี่เป็นข้าวก่ำค่ะ อันนี้เป็นดอกอัญชัน
อ่า อืม
นี่ใบเตยใช้สีจากธรรมชาติล้วนค่ะ
ครับผม อันเท่าไหร่
ก๊อกละสิบบาทเจ้า
ก็สิบบาทนะครับแถมมาปอยังมีวุ้นแฟนซี
ใช่แล้วสำหรับเด็กๆ
ครับผม ตามมาตามมาอันนี้พี่โอ๊ตนะครับ อันนี้ก็ถักมือเองนะครับ พวกนี้ของ handmade ทำเองนะครับ เชิญโชว์ให้ดูหน่อยครับ
เชิญโชว์ค่ะเชิญให้ดูหน่อยค่ะ ของจริงค่ะเนี่ยทำเองขายเองเจ้า
อืม ถักเองขายเองนะครับ อันเท่าไหร่ครับพี่
สิบบาทเจ้า
สิบบาทต่ออันนะครับ บอกแปลงเลยนะครับ
เจ้า
มาอุดหนุนกันได้ครับผม นี่เฉพาะที่กาดก้อมครับ
เจ้า
อ่านี่มีสีสันหน่อยครับน้องกีบ
กลัวเหม็นขึ้น
นะครับ นี่จะมีสีสันหน่อยนึงนะครับ จะเป็นลูกชุบครับ
ชุบ
ลูกชุบนะครับ สวยงามนะครับอืม
ไข่นะถ้วยถ้วยตะไหน
ถ้วยละสองห้าครับ
ถ้วยละสองห้า
อันนี้ฟักละสองห้าบาท
สองห้าบาท
ได้ได้ตึงหาบนี่เลยกะค่ะ
ไม่ครับ อันนี้โชว์มาได้
อ๋อหาบนี่มาได้
อันนี้
ครับ
เนาะโชว์เฉยๆ
โชว์มาได้นะครับอ่า
ใช่เหรอ
ไข่กันสิบละสามสิบครับ
ไข่อารมณ์ดี
เป็นไข่ไก่เมืองครับ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ไก่ไก่
เมือง
เมืองครับ
ไก่สดเนาะ
นะครับ
ไข่ไก่เมืองที่บ้าน
อ่าวันนี้ขอขนมเส้นประหยาไปแล้วนะครับอ่าอันนี้นะครับ เก่งเมืองป้าเตือนครับกับน้า
สมศรี
ในอย่างการเนื้อสมศรีนะครับเนื้อสี
อันนี้ขนาดว่าอยู่บ้านนะฮู้จักเหรอก่อนเนาะอืม
อ่า
ให้ไปอยู่ห้องไหนห้องน้ำ
ครับ อ่า
แล้วว่าสาวที่ไหน
น้ำพริกอ่อง วันนี้มีน้ำพริกอ่องกับเก่งบะฟักนะครับ
เก็บติดตานหมดไปแล้ว
โอ้โหเก่งปีตันหมดไปแล้วนะครับ
โอ้ยการบ่ทัน
วันนี้มาขวายไปหน่อยครับ
ถุงตะไดเจ้า
นี่
เจ้าเจ้า
ถุงซาวอืม
ชุดละแซวบาทนะครับ ครับ อันนี้ก็ของปิ้งย่างนะครับแอปออกอ
แอบสมอง
อาชีพที่ใช้สมองเยอะมากที่สุดนะครับ
เหรอ
แอปกุ้งแอปป๋าแล้วก็มีกินส้มครับอืมแล้วก็มีป่าปิ้ง
ไข่ไม่ไข่เลยสิบบาทสามบาท
อืมนี่มีป่าปิ้งตัวเองนะครับไม่ใช่คนเท่าป่าปิ้งนะครับ
อ๋อนี่
ปลาอัวปลาอัว
น้องครับ
ปลาอัวนี่ตัวตะได
เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบตัวโตโต
สิบอันนี้เก้าสิบ
วันนี้เอามาล่าไปเนาะเขาก็ขายครัวกับพอเสี่ยงเนาะ
อ่า อันนี้ของป้าลีนะครับ
เหลือนี่ทำร้าน
ของป้าลีนะครับ จริงๆอาจจะมีมีของป้าลีนี่จะเป็นขนมหมายัน แต่วันนี้หมดไปแล้วนะครับ วันนี้เอาบัตรจ้าไปหน้อยนึงนะครับ
นี่เดี๋ยวไปหน่อย
ก็เป็นไข่ดีเนาะวันนี้มีแขกมา มีนักท่องเที่ยวมาซื้อคนจับใจกันนักกันหลายก็เลย บางอย่างก็เลยหมดไปนะครับ ก็เตือนนะถ้าเกิดว่าใครอยากมาครับ มาเจ้าน้อยสักสี่โมงนะครับกำลังดี
เนี่ย ดอกเงี้ยว
ครับสักสี่โมงกำลังดี ถ้าอย่างใดก็มาแวะมาแอวพอเลือกซื้อสินค้าได้ที่กาดกอมกองเตียวครับ
ครับ ขอบคุณหมอน้องมากๆนะครับที่
ครับผม
ที่บอกวันนี้นะครับ คือว่าผมไม่ได้อู้สักอย่างเลยครับ <laughs> มุกหมดเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครั